This is me, this is me นี่เลยฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็นตัว
ท่านจะฆ่าข้าก็เชิญเลยข้าไม่มีทางสู้อะไรท่านได้อยู่แล้วนี่ แต่ ขอศพสวยๆหน่อยนะเจ้าค่ะ ช่วยด้วย
อะไรนะ
ช่วย ด้วย
ปกติเจ้าไม่เคยกลัวสัตว์เลี้ยงของข้านี่ มูมู จะออกไปก่อน
เสือบ้าเลยวะชื่อมูมู นี่กูอยู่ดาวดวงไหนเนี่ย
วรเดช เจ้าเป็นอะไรของเจ้า ทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนไปมากเยี่ยงนี้เหมือนเป็นคนละคนกับคนที่ข้าเคยรู้จัก
ข้าก็เป็นข้าคนเดิมนี่แหละแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะยาพิษไง ก็ท่านเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนหักอกข้าจนข้าต้องกินยาฆ่าตัวตายอ่ะ
ข้านี่นะหักอกเจ้าวันที่ข้าลาเจ้าไปธุระที่เมืองท่า เราก็ยังคุยกันดีๆอยู่เลยแต่พอวันที่ข้ากลับมา ข้าก็ได้ข่าวว่าเจ้ากินยาตายเสียแล้วข้าว่าสาเหตุมันไม่ได้มาจากข้าแน่ๆ
อ้าว ตกลงวรเดชไม่ได้ตายเพราะความรักเหรอหรือเพราะอีตาโกศลไม่ใช่คนรักของวรเดชกันแน่
แต่ที่ข้าข้องใจกว่าก็คือ ทำไมจู่ๆเจ้าถึงมาใส่ความข้า ว่าข้าเป็นคนฆ่าชัยเชษฐ์ เราคุยกันดิบดีแล้วไม่ใช่หรือ ว่าเราจะยึดอำนาจจากมัน แต่เราจะไม่ฆ่ามัน
ไว้ไต่แล้วความจริงคือนางวอรวมหัวกับโกศลก่อกบฏเหรอเนี่ย
ทำไมเจ้าเงียบไปล่ะ เจ้าคุยกับตัวเองอยู่อีกแล้วหรือ
คือ ช่วงนี้ข้าอองนะ จำอะไรไม่ค่อยได้เลยคือ ขอข้าประมวลผลแป๊บนึงนะ
บอกมา ว่าเจ้าคิดการใดอยู่ ทำไมเจ้าถึงมาใส่ความข้า
ข้าขอโทษ ช่วงนี้ข้ากำลังสับสนอยู่ ท่านอย่าทำอะไรข้าเลยนะ
งั้นข้าจะช่วยทบทวนความทรงจำให้เจ้าเอง เป็นไง พอจำอะไรขึ้นมาได้บ้างหรือยัง บอกข้ามา ว่าเจ้าคิดการใดอยู่วรเดช
ยังจำอะไรไม่ค่อยได้เลย ถามต่อไปสิท่านโกศล
ปากแข็งนัก เดี๋ยวข้าจะลองดูซิว่าวิธีนี้จะทำให้เจ้าปากนุ่มขึ้นบ้างไหม ใครอ่ะ
ข้าเอง ท่านพี่ทำอะไรอยู่
ข้ากำลังคุยธุระอยู่ เจ้ารอไปก่อน ประเดี๋ยวข้าเสร็จแล้วจะตามไป
ไม่เอาอ่ะ ข้าเบื่อ ท่านพี่มีธุระอะไรคุยกันนักหนา ให้ข้าเข้าไปคุยด้วยได้ไหม
ไม่ได้ เจ้าอย่าเข้ามาเชียวนะ
งั้นท่านพี่ก็ออกมาคุยกับข้าสิ ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
เออ ข้าไปประเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าเจ้าคิดหนี มูมูจะตามไปลากคอเจ้ากลับมาให้ข้า ระหว่างเขี้ยวของข้ากับเขี้ยวของมูมู เจ้าเลือกเอาแล้วกัน
3 นาทีสี่อารมณ์ นี่คนบ้าหรือคนดีวะเนี่ย
อุตส่าห์ดันด้นมาหาข้าจากเมืองหลวง มีอะไรก็รีบว่ามา
ตั้งแต่ข้าได้ขึ้นครองราชย์และอภัยโทษให้ท่านพี่จนได้ออกจากคุก นี่ก็ผ่านมาเกือบปีแล้ว ข้าก็แค่อยากจะมาเยี่ยมเยียนท่านพี่ตามภาษาพี่น้องแค่นั้นเอง
นี่เราสนิทกันขนาดนั้นเลยหรือ ข้าไม่เห็นจะจำได้ ถ้าเยี่ยมข้าเสร็จแล้วเจ้าก็กลับไปได้แล้วนี่
เดี๋ยวข้ายังมีอีกเรื่องหนึ่ง ข้าอยากให้ท่านพี่กลับมาเป็นองครักษ์ประจำตัวข้าที่วังหลวง ข้าจะคืนฐานันดรและแต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าพญา ท่านพี่สนใจไหม
ไม่ ข้าไม่สน ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำอยู่ที่นี่
เรื่องสำคัญที่ว่า คือโค่นบัลลังก์ข้าใช่ไหม
เจ้ารู้เหมือนกันเหรอ เจ้านี่มีนิสัยเป็นเด็ก แต่ก็ไม่นึกว่าจะมีความคิดเยี่ยงเด็กไปด้วย นี่เจ้ากำลังทาบทามคนที่คิดจะชิงบัลลังก์ของเจ้า ไปเป็นองครักษ์อย่างนั้นหรือ
ก็ข้าคิดว่าถ้าข้ามอบตำแหน่งใหญ่โตให้ท่าน ท่านจะล้มเลิกแผนการนะสิ แต่ข้าก็ไม่คิดเลยว่า ท่านจะเป็นคนบ้าอำนาจอย่างนี้ ถามจริงๆเถิด ถ้าได้บัลลังก์ข้าไป ท่านจะฆ่าข้าด้วยหรือไม่
ก็ไม่รู้สิ ก็คงแล้วแต่สถานการณ์ เจ้าไปพักที่วังสิงหพิมานเถอะ อยู่ที่นี่ข้ากลัวว่าจะละเมอลุกขึ้นมาฆ่าเจ้ากลางดึก พวกเองสองคน ฝากตามไปดูแลน้องข้าด้วย ในระหว่างที่เขาอยู่เมืองสิงหานครให้เฝ้าอยู่ห่างๆอย่าให้คลาดสายตา แล้วคอยคุ้มครองเขาอย่าให้ใครทำอะไรน้องข้าได้เด็ดขาด ขอรับ มูมู เจ้าทำหน้าที่ได้ดี ประเดี๋ยวข้าตบรางวัลให้ มูมู วอเดชหายไปไหน
เราจะมารอให้โรคจิตกลับมาไม่ได้ เราต้องหนี หนีไปปีนหนีไป บ้าบอที่สุด เลี้ยงอะไรไม่เลี้ยง เลี้ยงเสือ ใครก็ไม่รู้แต่ผู้ชายมาเรียก ไปก่อนก็แล้วกัน อ๋อ อ๋อ หอ วอ
ตอนข้าไปพบท่าน ก็เห็นสิ้นเสียแล้วอะ
จริงหรือเปล่าหรือว่าท่านอะรู้อะไรมากกว่านี้แต่ไม่ยอมบอกข้า
This is me This is me นี่แหละฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็น